บือ นิ่ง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  นึ่งหนังนึ่งหนัง นึ่ง เป็นไงเพื่อน เงาะป่ามาแวว
นางลำหับ มาจะกล่าวบทไปถึงเด็กน้อยคะนังคน
มึงจะเอาสักอย่างมึงจะดัดหรือมึงจะยืด เดี๋ยววันนี้ยืดพรุ่งนี้ดัดมึงจะเอาสักอย่าง
มาจะกล่าวบทไปถึงเด็กน้อยคะนังคนขยัน
เออ เออเออ เอาก็สิก็สิคือแต่เนาะบัด เด้งดึงดึงดีอยู่เด้อว่าไป เอาหัน
เก็บไว้บ่เนี่ย
บ่เอากระดาษเอาแต่หลอดแล้วเนาะ
คนต่อไปเขาก็บ่ใส่ติบ่คือบ้านเราหรือ
เขาขี้ขลาด สร้างคนอื่นเขาก็สิก็ใส่อันเก่าอยู่ เขาซื้อใหม่เลย
เด้อ
โอ้หล่นไปใส่
เพื่อนรวย
เพิ่นขี้ขลาดมาพีมาเลี้ยงอีกอยู่ อ่าก็สวยแต่เพื่อน อยากยิกดีนักก็ดัดให้มัน ดัดให้มันยิกยิกไปเนาะเพื่อนเนาะ
<laughs>
เด้งดึงดีเถอะวะ
ขยำมันน่ะ
ตั้งแต่แล้ววันนี้เจ้าของก็ ห้ามสระผมสามวันเด้อมื้อนี้ก็ห้ามสระเด้อมื้อนี้
ไหวแบบนี้เลยเตะ
ไปล้างน้ำเปล่าซื่อๆล้างน้ำเปล่าซื่อๆแล้วก็เอาทรีทเมนต์ลงมีบ่ทรีทเมนต์ข้างบน
เดี๋ยวนึกว่าไหวแบบนี้เลย มีเยอะแยะ
เอาทรีทเมนต์แล้วก็กำกำ แล้วก็บ่สระเอ้ยบ่ บ่บ่หวีผมแม่เพื่อน
อืม
เพื่อนมักขนาดเรา
ผมเพิ่นบ่ค่อยหวี
ไม่ต้อง ไม่ต้องหวีผม
เพิ่นมีแต่เพิ่นสางสางออก
เอามือสางๆก็พอละเพื่อน
อืม
มันหยังก็หยง ชอนไปจังใดมาจังใดเพื่อน
อืมอืม
เจ็บบ่เพื่อน
หัว บ่ เพิ่นเอาถั่วดินไปกิน
มัน
ถั่วดินไปกินแล้วไปติ่มเจ้าของ
เอาหันดูสวย เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จ
อย่างไร
น่ารัก อือทำไมมันน่ารักอย่างนี้เนี่ยคือจังเลยหันหันข้างสิคะ
ตาโตโต
ทำไมมันว่องแววอย่างนี้เนี่ยเพื่อน หันข้างนี้สิคะ
เพิ่นอยากได้ เพิ่นอยากได้หัวยองบ่
บ่ เพื่อนหยองบ่คือ มันมืดมันไม่เห็นดอก
เพื่อนเพื่อนเอา เอาซ้ำนั่นเหรอวะ
ไม่เคยเห็นแล้วนะ เว้ยเว้ย happy ไหมคะ
happy happy หัวหยองมันแม่เลย
<laughs> แม่ก็หัวหยอง แม่ทองก็หัวหยองแบบนี้ล่ะคะ <laughs> บ้องแบวแต่ว่า โอเคนะคะ ขอบคุณนะคะเพีย น
Thank you ค่ะเพียน
บริการสวยถึงบ้านประทับใจ
Thank you thank you.
เหมือนทรงเดียวกันเลยบักแม็กกับสาว